เฟ Stainless จะใสกว่านะครับ
อ๋อจะใสกว่าเหรอครับ
ใช่ใช่ใสกว่า
ที่ผมไป level fret กีตาร์ Fender American Standard นะครับผมก็ได้นั่งคุยกับพี่รัฐเรื่องการเปลี่ยน fret Stainless กับ Nickel นะครับ Nickel กับ Stainless เท่าที่ผมเคยศึกษาข้อมูลน่ะคนที่เล่น Fender ตอนนั้นต้องสารภาพนะครับผมยังงงๆกับคำตอบพี่รัฐนะครับที่บอกว่า
มันจะกิ้งกว่า
กิ้งกว่าด้วยเหรอครับ
ใช่สายเปล่าเนี่ยสัมผัสว่ารู้เลย
เฟรต Stainless เนี่ยมันจะใสกว่ามันจะกิ้งกว่าใสกว่ากิ้งกว่าครับผมก็คิดว่าเอ้ย Fender ปกติอ่ะมันใสอยู่แล้วมันกิ้งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเดิมๆมันก็ใสอยู่แล้วครับพี่รัฐ
ใช่
ถ้าเฟรต Stainless มันใสกว่ากิ้งกว่ามันก็ต้องดีกว่าดิเอาก็ดีกว่าดิครับ
บางคนมันอาจจะไม่ได้ชอบ character แบบนั้น
แต่พี่รัฐก็บอกว่ายังชอบเฟรต Nickel อยู่นะครับ
แต่ส่วนตัวผมก็ยัง Nickel อยู่
อ๋อยัง Nickel อยู่ทีนี้บังเอิญมากหลังจากวันนั้นนะครับผ่านไปไม่กี่วันผมไปจัด Fender Bruno Mars มานะฮะแล้วตัวนี้เนี่ยสเปคก็คือเฟรต Stainless ครับผมเข้าใจแล้วครับที่พี่รัฐบอกว่าเฟรต Stainless มันใสกว่ากิ้งกว่ามันเป็นยังไงครับ มันใสกว่ากิ้งกว่าแบบมากๆนะครับสำหรับกีตาร์ที่เป็นเฟรต Nickel Fender American Standard ผมเทียบดูแล้วนะครับอันนี้คือมันเป็นเสียง clean ที่แบบใสบริสุทธิ์แล้วมันมีความกิ้งกิ้งมีความเป็นประกายอะ เวลาเราเล่นสับคอร์ดเนี่ย มันเห็นผลเลยอะ ถ้าให้ผมเลือกนะผมอยากเลือก Nickel อยู่นะครับคืออันนี้มันใสบริสุทธิ์ไปอะ
เฟ Stainless จะใสกว่านะครับ
อ๋อจะใสกว่าเหรอครับ
ใช่ใช่
ผมเข้าใจคำที่พี่รัฐบอกครับแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่า Fender เนี่ยมันจะเป็นกีตาร์ที่มันใสเด้งคมชัดอยู่แล้วนะครับพอมาเป็นเฟรต Stainless ปุ๊บแบบมันโคตรใสเลยอะแบบใสกิ้งกิ้งแบบบริสุทธิ์มากอะ เนี่ยแหละครับกีตาร์ Fender ถ้าเปลี่ยนเป็นเฟรต Stainless เป็นยังไงครับผมตามที่พี่รัฐบอกเลยครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับอันนี้ผมเข้าใจละพอมาเป็นผู้เล่นจริงๆอ่ะเข้าใจชัดเจนเลยครับตอนที่ไม่ใช่ผู้เล่นจริงๆอ่ะผมยังนึกภาพไม่ออกนะครับผมเนี่ยแหละครับเฟรต Stainless กับกีตาร์ Fender ครับ